ไม่พี่ปิ๊งไม่ได้บีบคอพี่จ๊อบเดี๋ยวอย่าเปิดความมั่วพี่ปิ๊งรูดซิปเสื้อให้ แข่งกีฬาเหนื่อยไหมคือตอนแรกรู้ไหมว่าแบบรู้สึกไม่อยากมาแข่งเลยเพราะว่าเราก็เพิ่งจบมาจากงานมัสลิแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ต้องมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหนื่อยฉันไม่อยากเล่นกีฬาแต่พอเอาจริงก็เหมือนมันหวนคืนถึงกีฬาสีตอนอยู่โรงเรียนก็รู้สึกว่าสนุก สีเขียวตัวตึงเยอะจริงไม่รู้ไม่คิดมาก่อนว่าพี่อีฟจะเป็นสายกีฬาอย่างแชมพูเงี้ยหนูก็คิดว่าน้องไปวิ่งไดโนเสาร์น้องชอบไดโนเสาร์ไงก็แบบไปวิ่งไดโนเสาร์คงวิ่งแบบน่ารักน่ารักวิ่งแบบแชมพูอ่ะแต่เอาเข้าจริงหูสีเขียวนี่สามคนนี่แบบนำเลยนะคือแบบโหดมากแชมพูเอาจริงนี่น่ากลัวเหมือนกัน ตอนรับเหรียญแกล้งพี่จ๊อบเหรอมันตอนนั้นแบบพี่ฮูแบบบอกให้แกล้งพี่จ๊อบไงแบบแกล้งแกล้งแกล้งก็ย่อย่อย่อ แชมป์วิ่งไม่มาอ๋อไอ้ไดโนเสาร์ที่คอมันหักมาข้างหนึ่งอันนั้นของแชมป์ปะ ตลกมากเลยมันแบบหักแบบคนอื่นแค่เอียงๆใช่ไหมแต่อันนี้คือหักอะแล้วมันตลกอะมันกำลังวิ่งอยู่ แต่เห็นคนที่วิ่งเขาดูทรมานมากเลยนะที่แบบที่เขาเล่ามากันมาแบบว่าเหมือนข้างในมันเล็กแคบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันมีเหมือนพัดลมด้วยแล้วพัดลมมันตกบ้างเอ่ยคอหักบ้างวิสัยทัศน์บ้างเอ่ย พี่เจิ้นลงเล่นด้วยเหรอพี่เจิ้ลลงโกโกวา เห็นช็อตพิงเปิดไม่ได้เหรอพี่ปิงเปิดกระโปรงพี่จ๊อบเหรอเห็นแต่ช็อตพี่ปิงตีก้นไดโนเสาร์แล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือ พวกหนูแข่งรอบชิงที่สามกับสีแดงใช่ไหมฟุตบอลนะแล้วแบบจังหวะหนึ่งหนูวิ่งอยู่ด้านหลังตรงใกล้ๆโกแล้วก็เห็นแบบบอลไปออยู่ประมาณกลางใกล้ใกล้จะชุดของฝั่งสีแดงแล้วพี่ปิงก็เตะ เตะแบบสุดแรงนะแต่มันไม่โดนบอลอะ ไม่พี่ปิงไม่ได้บีบคอพี่จ๊อบเดี๋ยวอย่าเปิดความมั่วพี่ปิงรูดซิปเสื้อให้ พี่ปิงเตะเบอร์นะใช่แบบฮาฮาแบบฮามากคือแบบแต่แบบเฮ้ยจริงจังใครมีคลิปบ้างคะเอามาปล่อยหน่อย